สวัสดีค่ะ มาพบกับรวมรถมือสอง jk นะคะ ในคลิปนี้เราก็ขอนำเสนอรถเก๋งมือสองกันเช่นเคย เป็นรถเก๋งมือสองสไตล์บ้านๆด้วยนะคะ รถ Toyota Vios ค่ะ Vios เป็นรถบ้านเพราะไม่สามารถที่จะแจ้งจดเป็นแท็กซี่ได้นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ ภาษีพรบ หกเก้า แอร์เย็น รถขับดี ภายในสะอาด เล่มชุดโอนครบ รถอยู่ลำปางค่ะทุกท่าน ราคา หกหมื่นหกพัน บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดค่ะ ภาษีพรบปี หกเก้า นะคะ สภาพใช้งานได้ค่ะ ทนทานอะไหล่หาง่ายนะคะ สนใจนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมอย่างไร ติดต่อทักหาผู้ขายกันได้นะคะ ผ่านช่องทางการติดต่อ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ